เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าอย่าคุยกับคนแปลกหน้า คำเตือนนี้ทำให้เราเอาตัวรอดได้ในบางสถานการณ์ แต่เมื่อโตขึ้น โลกก็เปลี่ยนไป เราใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ ทำงานท่ามกลางคนมากมาย เดินผ่านกันทุกวันเหมือนไม่เคยมีตัวตนต่อกัน จนบางที ความเหงาในเมืองกลับดังยิ่งกว่าความเงียบ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ชวนให้เราไร้เดียงสาหรือประมาท แต่มันชวนให้เราลองมองคนแปลกหน้าใหม่ ในฐานะแหล่งพลังงานทางสังคมที่เรามักมองข้าม โจโคเฮน ผู้เขียนออกเดินทางไปทั่ว พบคนหลากวัฒนธรรม ทดลองวิธีชวนคุยกับคนที่ไม่รู้จัก แล้วค่อยๆพบว่า การคุยสั้นๆระหว่างทางสามารถเติมไฟให้ชีวิตอย่างที่เราไม่ทันคิด ลองนึกภาพเช้าวันหนึ่ง คุณกำลังนั่งในรถไฟฟ้า คนเยอะ อากาศแน่น คุณก้มดูโทรศัพท์เพื่อหนีความอึดอัด แต่ตรงหน้ามีคนถือหนังสือเล่มเดียวกับที่คุณเพิ่งอ่านจบเมื่อวาน ถ้าเป็นปกติคุณจะเงียบ แต่ในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนทดลองเข้าไปทักง่ายๆว่า เล่มนี้สนุกนะ ตรงไหนที่คุณชอบที่สุด ผลที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่บทสนทนาสั้นๆ แต่คืออารมณ์ดีขึ้นทันที รู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของโลก ไม่ใช่ผู้สังเกตการณ์ที่โดดเดี่ยว งานวิจัยจำนวนไม่น้อยก็ยืนยันแบบเดียวกัน คนที่ลองคุยกับคนแปลกหน้าในสถานการณ์ธรรมดาๆ เช่น ขึ้นรถไฟ นั่งร้านกาแฟ ต่อคิวซื้อของ ผลจบลงคืออารมณ์บวกเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาด นี่ไม่ใช่ความรู้สึกหลอกตัวเอง แต่เป็นผลจริง ความอบอุ่นเล็กๆจากการยิ้ม รับฟัง และแลกประโยค สองสาม ประโยค สามารถลดความเครียด ลดความเป็นศัตรูในใจ และทำให้เมืองที่แข็งกระด้าง กลายเป็นพื้นที่ที่มนุษย์กันมากขึ้น หนังสือไม่ได้บอกให้เราพูดกับทุกคนตลอดเวลา แต่มันให้ทักษะเพื่อเลือกคุยให้ถูกที่ ถูกคน ถูกเวลา และคุยอย่างปลอดภัย นุ่มนวล มีจุดหมาย เช่น เริ่มด้วยสิ่งร่วมกันที่เห็นได้ สายฝนที่เพิ่งตก เพลงที่ดังอยู่ หนังสือในมือ เสื้อทีมฟุตบอลบนตัวเขา สิ่งร่วมกันทำให้เรามีสะพานข้ามความเกรง ถามเปิดแล้วฟังจริง แทนที่จะถามคำถามที่จบด้วยใช่หรือไม่ใช่ ลองถามว่าคุณมาที่นี่บ่อยไหม ชอบอะไรที่สุด แล้วเงียบเพื่อให้เขาเล่า สะท้อนสั้นๆ พออีกฝ่ายเล่าให้สะท้อนกลับบางคำ เช่น อ๋อ เพราะอยากเปลี่ยนงานให้ตรงใจมากขึ้นใช่ไหม การสะท้อนคือการบอกว่าผมกำลังฟังอยู่ ขอบเขตคือเพื่อนเรา ถ้ารู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่พร้อมคุย ให้ถอยอย่างอ่อนโยน รู้จักจบบทสนทนาแบบให้เกียรติ เช่น ขอบคุณที่คุยกันนะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับ พอเราฝึกบ่อยขึ้น จะพบว่ามีบางอย่างในตัวเราก็เปลี่ยน ความกล้าทางสังคมเพิ่มขึ้น ความคิดอคติบางชนิดเบาลง เราเลิกตัดสินคนจากหน้าตา เครื่องแต่งกาย หรือสำเนียงที่เร็วเกินไป และเริ่มเห็นชีวิตอีกชีวิตที่มีเรื่องเล่าคนละแบบกับเรา มันทำให้เราอ่อนโยนกับโลกมากขึ้นอย่างน่าประหลาด ผู้เขียนยังพาไปไกลกว่าแค่คุยสนุกสนุก เขาชี้ว่าความสัมพันธ์แบบหลวมๆ อย่างคนขายกาแฟเจ้าเดิม ยามหน้าตึก เจ้าของร้านหนังสือข้างออฟฟิศ เพื่อนร่วมฟิตเนสที่ไม่รู้ชื่อ ทั้งหมดนี้คือเครือข่ายที่ช่วยเราในวันที่ต้องการข้อมูล โอกาส หรือแค่ความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว หลายครั้ง งานใหม่หรือมุมมองใหม่ๆ ไม่ได้มาจากเพื่อนซี้ แต่มาจากคนรู้จักห่างๆ ที่เสนอประตูอีกบานให้เราเปิด แล้วถ้าคุณเป็นคนขี้อายล่ะ หนังสือบอกว่าไม่เป็นไรเลย การคุยกับคนแปลกหน้าไม่ใช่การเปลี่ยนบุคลิก แต่มันคือการยืดขอบเขตให้กว้างขึ้นอีกนิดเดียว ลองเริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ เช่น วันละหนึ่งบทสนทนาที่ปากซอย ที่ร้านสะดวกซื้อ หรือกับแท็กซี่หนึ่งเที่ยว ความสำเร็จก็แค่ได้ลอง ไม่ใช่ต้องคุยจนลึก เมื่อทำบ่อยๆ เราจะค้นพบจังหวะของตัวเอง บางวันคุยยาว บางวันยิ้มให้เท่านั้น แต่ทั้งสองแบบก็เป็นพลังเหมือนกัน ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่หนังสือย้ำชัดมาก โลกยุคนี้เต็มไปด้วยฟองกรอง หรือ filter bubble เราเห็นแต่ข่าวที่ตรงกับความคิดเรา เจอแต่คนที่เห็นด้วยกับเรา พอเจอความเห็นต่าง เราโกรธเร็ว เบื่อเร็ว และตีกรอบคนอื่นเร็วเกินไป การคุยกับคนแปลกหน้าที่มาจากงาน อาชีพ เชื้อชาติ หรือวัยที่ไม่เหมือนเรา คือเครื่องมือทำลายฟองกรองอย่างนุ่มนวลที่สุด มันไม่ได้บังคับให้เราเปลี่ยนข้าง แต่มันเปิดไฟในห้องอีกมุม ทำให้เราเห็นรายละเอียดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และแน่นอนครับ หนังสือก็ไม่มองโลกสวย ยังเตือนเรื่องสัญญาณอันตรายให้เรารู้ทัน เช่น ถ้าสถานที่ไม่ปลอดภัย เวลาไม่เหมาะ หรืออีกฝ่ายมีท่าทีคุกคาม ให้ตัดจบบทสนทนาอย่างชัดเจน เดินออกมาหรือขอความช่วยเหลือ ทักษะในการคุยกับคนแปลกหน้าต้องเดินคู่กับสัญชาตญาณป้องกันตัวเองเสมอ นี่แหละคือฉลาดแบบพอดี เปิดรับอย่างมีกรอบ แล้วผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของการคุยกับคนแปลกหน้าคืออะไร หลายคนที่ผู้เขียนพูดคุยด้วยตอบคล้ายกัน เรารู้สึกเป็นมนุษย์มากขึ้น มันเติมความหมายเล็กๆให้วันธรรมดาธรรมดา ถักทอเรื่องเล่าใหม่ให้ชีวิต ทำให้เรายิ้มกับเมืองเดิมได้อีกครั้ง ที่สำคัญ มันขยายความเมตตาในตัวเรา เพราะทุกครั้งที่ฟัง เราจะพบเจอเหตุผลของอีกฝ่ายเสมอ และนั่นทำให้เรานุ่มลงกับความผิดพลาดของคนอื่น รวมถึงของตัวเราเองด้วย ลองนึกถึงวันพรุ่งนี้ของคุณ ถ้าคุณตั้งใจจะเริ่ม ไม่ต้องใหญ่โต แค่เลือกหนึ่งช่วงเวลาเล็กๆ ตอนเช้าทักบาริสต้าว่า วันนี้คนเยอะจัง เมนูที่คุณชอบทำที่สุดคืออะไร ระหว่างทาง ชวนคุยสั้นๆ ด้วยสิ่งที่เห็นร่วมกัน อย่างเช่น ฝนหยุดสักที โล่งใจนะ ที่ทำงานถามคนจากทีมอื่นว่าวันนี้มีอะไรที่ทำให้คุณยิ้มได้บ้าง ตอนเย็นขอบคุณพนักงานร้านข้าวแกงด้วยเหตุผลเฉพาะ แกงจืดวันนี้อร่อยมาก ใส่พริกไทยหอมดี ทุกประโยคอาจจบเร็ว แต่คุณจะรู้ว่ามันทิ้งแสงไว้ในใจ เป็นแสงเล็กๆที่บอกว่าโลกยังมีความเป็นมนุษย์เหลือเฟือ และคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น สุดท้ายหนังสือไม่ได้เสนอคำสั่งสอน แต่เสนอวิธีมองโลกแบบมีความหวัง มันบอกเราว่า ความไว้ใจไม่ได้เกิดจากสปีชใหญ่ๆ แต่มันเกิดจากการทักเล็กๆหลายครั้ง ประสบการณ์ดีๆ ไม่ได้เกิดจากทริปแพงๆ แต่มันเกิดจากการยิ้มและฟังกันให้จบประโยค และความสัมพันธ์ที่สำคัญกับชีวิตเรา ก็อาจเริ่มจากคำง่ายที่สุดก็คือสวัสดี ถ้าคุณอยากมีวันที่ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวจนเกินไป อยากให้เมืองที่อยู่กลายเป็นบ้านขึ้นอีกนิด ลองให้โอกาสตัวเองคุยกับคนแปลกหน้าสักวันละหนึ่งครั้ง ไม่ต้องได้อะไรกลับมามากมาย แค่ให้โลกของคุณกว้างขึ้นทีละประโยคเท่านั้นก็พอ เพราะบางทีพลังที่เราตามหาอาจไม่ได้อยู่ในแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ แต่อยู่ในเสียงหัวเราะสั้นๆ ระหว่างคนที่เมื่อวานยังไม่รู้จักกัน และหลังจากนั้นคุณจะรู้ว่าโลกใบเดิมก็ใจดีขึ้นได้จริงๆ แค่เราเริ่มคุยครับ